น่าทีก็เดินมา่ะกที่ในรถคันนั้นใช่ไหมอ๋อเป็นรถเก๋งนี่นอยากจเดินเดินกนรถกแรงะก่ะก็แปเสีกนะตอนเย็นไม่มีคนดเล that man